เคลื่อนออกเนี่ยที่มันแห้งจะเอาขึ้นยุ้งก่อน
เอาเฉพาะแห้งขึ้นยุ้ง
จ้า
ขายกิโลเท่าไหร่นะครับ
กิโล 7 บาท
กิโล 7 บาทกว่า
10 บาท
โอ้ อันนี้ข้าวหอมมะลิใช่ไหมครับ
จ้า
อย่างสูงสุดก็ 85
อย่างสูงสุด 85 แล้วเท่าไหร่ถึงจะได้ทุนครับ
โอ้
ต้อง 100 ต้อง 100 อยู่ได้
ต้อง 100 ขึ้น
อยู่ได้
100 ขึ้นถึงอยู่ได้
จ้า
โอเค
รถเกี่ยวเอาไปกินหมด
ไร่ละ 600 ข้าวเรา
ได้
ไร่หนึ่งประมาณ 30 ถัง
เออ
30 40 ได้เยอะแล้ว
ครับ
เออ ค่าปุ๋ย ค่ารถ
ค่ารถอะไร
ไม่เหลือทีนี้ค่าเขาปลูก
โอ้
ค่าจ้างเขาไปหว่านปุ๋ยให้อีก ดูแล้วไม่เหลืออะไรหรอก ถ้าไม่ทำก็อาชีพของเราก็หมุนเวียนไปอยู่เรื่อยๆอย่างนี้
โอ้
ถ้าไม่ทำมันไม่มีอาชีพ
เออ ก็ตกแล้วก็ต้องถัง 100 ขึ้นไปใช่ไหมครับ ถึงจะอยู่ได้
ถังขึ้น 100 มันถึงจะอยู่ได้
ถังหนึ่งนี่กี่โลครับ ถังหนึ่ง
ถังหนึ่งก็ 10 โล
10 โล
เออ
ต้อง 100 ขึ้นถึงอยู่ได้ใช่ไหมครับ
มันต้อง 100 ขึ้น
อ๋อ
อันนี้มัน 70 80 นี่มัน
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้หรอก
รถเกี่ยวหมด
ครับ พ่อใหญ่ชื่ออะไรอ่ะ บอกชื่อเลย ครับ
ชื่อโสม พรหมประเสริฐ
โสม พรหมประเสริฐ
ครับ
อยู่บ้าน
บุกกระสัง
บุกกระสัง หมู่ 2
เออ
โอ้ อันนั้นก็ตอนนี้ต้องการ 100 บาทขึ้นไปถึงอยู่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค